ครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามอีกแล้วนะครับ จากแฟนเพจและก็จากพี่ๆหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ สอบถามมาว่า SKETCHUP เนี่ยมันคืออะไรนะครับ SKETCHUP นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือโปรแกรมออกแบบงาน สาม ดี นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับอย่างแพร่หลายเลยนะครับ หลายๆท่านนะครับ หลายๆคนเนี่ยในประเทศไทยหรือว่าทั้งโลกนะครับใช้กันเยอะนะครับ ซึ่งไม่ได้จะออกแบบได้เฉพาะแค่งานก่อสร้างอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตย์เอ่ยงานท่อเอ่ยงานระบบเอ่ยหรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือแม้กระทั่ง ซี เอ็น ซี สามารถใช้ SKETCHUP ได้นะครับ ข้อดีของมันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเพียง ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกครับคือสามารถใช้งานนะครับในเว็บได้นะครับ ใช้งานผ่านเว็บได้นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sketchup ดอท คอม นะครับ ตัว license แท้นะครับ จะสามารถจะใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานผ่านระบบออนไลน์ของเขาได้เลยนะครับ ข้อที่สองครับ มีเครื่องมือเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมที่ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน organic form organic shape ต่างๆ หรือว่าจะเป็น shape พื้นฐานนะครับ สามารถใช้คำสั่งพื้นฐานสร้างได้อย่างง่ายได้นะครับ หรือนะครับเรายังจะสามารถที่จะใช้ extension เสริมนะครับ เพื่อให้งานของเรานะครับมันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ extension เสริมก็คือโปรแกรมเสริมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าใน SKETCHUP เราจะเรียกว่า extension เสริมนั่นเองนะครับ ข้อสามนะครับ ข้อนี้นะครับจะเป็นการต้อนรับนะครับยุค ห้าจี นะครับ ยุคที่ เอ ไอ นะครับมีความสามารถมากขึ้นนะครับ SKETCHUP เนี่ยยังรองรับการใช้กล้อง วี อาร์ อีกด้วยนะครับ ในการทำงานหรือว่าการ Presentation นะครับ เราอาจจะสร้างนะครับโมเดลนะครับอาคารอาคารหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่แว่น วี อาร์ เดินเข้าไปสำรวจเสมือนการตรวจไซต์งานของจริงเลยแหละครับ ข้อสี่ครับ น่าจะถูกใจนะครับสายมินิมอลหลายๆคนนะครับ ก็คือ User Interface นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สามารถจัดการได้นะครับ เราไม่ชอบตรงไหนก็ปิดไปนะครับ สามารถที่จะเลือกปิดเลือกเปิดเลือกปรับขยายย้ายตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ได้ตามใจเลยแหละครับ และข้อที่ห้าครับเป็นถือว่าเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของ SKETCHUP เลยนะครับ ก็คือมี Community นะครับที่แข็งแกร่งมากนะครับ มีทั้ง tutorial คลิปนะครับตาม YouTube หรือว่าจะเป็นกลุ่มนะครับ SKETCHUP กลุ่มนะครับที่ให้ความรู้แชร์ไฟล์งาน หรือว่าแชร์เทคนิคอะไรต่างๆนะครับ เป็น community ที่เหนียวแน่นมากนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาสอบถามปรึกษาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับของ SKETCHUP นะครับนะครับ จริงๆข้อดียังไม่หมดนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ห้า ข้อหลักๆนะครับที่เห็นได้ชัดเจนนะครับของ SKETCHUP นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรนั้นนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย